ครับวันนี้ก็พูดคุยกันภาษาเกษตรกรเช่นเคยนะครับผม อันนี้ก็ข้าวโพดตอนนี้อยู่ แปดสิบกว่าวันแล้วนะครับ ฝักก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าได้แล้วครับชุดนี้ลอยลำแล้ว ยังไงก็ไม่น่าจะหลุดตันห้านะครับดูแล้ว ผมก็วิธีการดูแลของผมก็ง่ายๆครับผม เราก็ ไถเสร็จเราก็รองพื้นก่อนใส่ปุ๋ยรองพื้นไป สิบหกแปดแปด แล้วก็ฉีด ช่วงนี้จะฉีดยาหนอนหนักหน่อยนะ นี่ก็เป็นข้าวโพดเนี่ยประมาณนี้ ฝักก็จะมีเริ่มแก่กันบ้างแล้วนะชุดนี้จะน่าจะเกี่ยวประมาณสักร้อย ร้อยสิบวันก็ถือว่าเต็มที่นะครับ ความชื้นก็น่าจะประมาณสักสามสิบ ประมาณนี้นะครับ อีกเดี๋ยวประมาณยี่สิบวันก็น่าจะเกี่ยวแล้ว ประมาณยี่สิบ เกิดเกินยี่สิบกว่าวันไปนี่ก็ไม่ค่อยดีนะ มันจะแห้งเกินนะครับ ทำให้น้ำหนักมันลดแล้วก็ ฝักมัน จะหักหล่นด้วยนะครับ ประมาณนี้ถือว่าแก่ไวนะครับ เพราะผมให้น้ำดีนะ เดี๋ยวพาไปดู สวนส้มโอนะครับ ที่ว่าคุยกันไว้เนาะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ ที่ว่า ลงไว้เกี่ยวกับข้าวโพดเนาะ ชุดนี้ก็จะไม่ค่อยคุยเรื่องข้าวโพดเท่าไหร่นะ เราจะมาคุยกันว่าเรื่องทำไร่ยังไง ไม่รู้จนนะครับ อันนี้จะเป็นพืชรายเดือนนะครับ ข้าวโพดเป็นพืชรายเดือนนะครับ ส่วนพวกเนี่ยพวกต้นไม้ที่ว่ามันเป็นต้นหลักยืนต้นอย่างเงี้ย จะเป็นพืชรายปีนะครับ ปีหนึ่งเราก็ จะได้เก็บผลผลิตกันสักครั้งสองครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงนี่ ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ มันเข้าหน้าฝน ก็จะยังไม่แต่งกิ่งรอนะครับ ปกติต้องแต่งก่อนนี้นะ พอเวลามันลูกมันออกปั๊บนี่ต้องแต่งกิ่งเลยนะครับ พยายามตัดแต่งกิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพืชรายเดือนนะครับ จะเป็นเป็นพืชรายปีนะครับ ให้ปีหนึ่งจะให้ผลผลิตกับเราแค่ สองหนนะครับ ส่วนข้าวโพดจะเป็นพืชรายเดือนนะครับ สามเดือนก็จะให้ผลผลิตเรา หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนรายได้รายวันเรามาจากไหน รายได้รายวันเราก็มาจากการค้าขายนะครับ ขายของมั่งอะไรมั่งนะครับอันนี้สวนแปลงนี้จะเป็นของแม่ผมนะครับ เพราะว่าแม่ผมไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะ ผมก็เป็นคนดูแลให้แม่ผมนะ เพราะว่า แม่ผม ไม่ได้อยู่กับผมนะครับ แม่ผมก็อยู่ที่อื่นนะ ผมก็จะเป็นคนดูแลให้เขานะครับ อันนี้ตอนนี้ตอนเย็นก็จะเดินเปิดน้ำเล่นๆกันไปเนาะ อันนี้เป็นส้มโอนะครับ เนี่ยเนี่ยส้มโอเนี่ย วิธีดูส้มโอแก่นะครับ อันนี้ยังไม่แก่นะครับ เนี่ยมันจะมันทำเงินให้เราได้นะครับ พวกนี้จะเป็นเงิน รายปีนะครับ นี่ยิ่งหน้า พวกสุดตรุษจีนศาสตร์จีนไหว้อะไรเงี้ยก็ส้มโอจะขายดีนะครับ นี่ถ้าอย่างนี้จะอยู่ประมาณลูกยี่สิบห้าบาท นี่จะ วิธีการดูส้มโอนะครับ แก่ๆเราก็จะดู อย่างนี้มันมันมันไม่แก่นะครับ อย่างนี้มันเหลืองเฉยๆเหลืองแต่มันไม่แก่นะครับ มันเหลืองเหี่ยวนะครับ คือบางทีมันมีหนอนมีแมงหวี่แมงวันอย่างเงี้ยแมงวันทองครับเข้าไปเจาะ มันก็จะเหลือง นี่ครับหลักเกษตรพอเพียงนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเนาะ รัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้ก็จะนี่วิธีดูส้มโอแก่นะเราจะดูจากผิวมันนะครับ ผิวมันต้องตึงนะครับ ตึงแล้วก็มันจะเป็น จุดๆๆๆแล้วก็หงายดูตูดมัน เนี่ยตูดมันเต่งนะครับนี่แก่แล้ว แล้วก็น้ำหนักนะครับ มันจะหนักส้มโอเวลาแก่มันจะหนัก ก็สวนผมจะเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็ วิถีเกษตรบ้านนอกเนาะ มันก็จะมีอะไร หลายๆอย่างนะฮะ มีอันนู้นนิดอันนี้หน่อย อันนี้ก็จะเป็นระบบนิเวศของ ธรรมชาตินะครับ การผสมเกสรก็จะมีรังผึ้งมั่งอะไรมั่ง ผมจะไม่ทำมันนะครับ ปล่อยมันไว้ เพื่อให้มันขยายพันธุ์เวลาเราผสมเกสรนะครับ ในโซนนี้จะมีอยู่สองสามรังนะครับ นี่อีกรังหนึ่งรังนี้แยกตัวมานะครับ จะเป็นส้มโอนะครับ นี่จะเป็นพืชหลายปีของเรานะฮะ ส้มโอนะครับ ก็จะพาไปดู อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้หญ้าผมไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ จะดูแลแบบธรรมชาตินะครับ เพราะว่าผมดูแลคนเดียวด้วยเนาะ ก็จะดูแลแบบเป็นธรรมชาติของมันนะครับ คือหญ้าบางทีมันรากมันไม่ได้ลงไปลึกถึงขนาดว่าเมตรสองเมตรนะครับ แต่รากส้มโอเราลงไปเป็นเมตรสองเมตร มันหากินลึกกว่าหญ้านะครับ แต่ถ้าเราไปฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรเนี่ยมันทำให้ ดินมันเสียนะครับ แล้วบางอย่างระบบนิเวศมันเสียไปด้วย อันนี้ก็จะเป็น แปลงเล็กอีกแปลงนะครับ แปลงเล็กก็จะปลูกเป็น พืชหมุนเวียนนะครับ อันนี้คือเก็บขายตลาดนัดได้ พยายามหาที่ขายผม ถ้าเกิดเรามีที่เรามีตลาดลงมีอะไรลงเราก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องง้อพ่อค้าคนกลาง นี่อย่างนี้ผมปลูกเงี้ยปั๊บผมเก็บไปขายได้แล้ว อย่างส้มโอผมว่างๆก็ไปปอกขาย แล้วก็ อาชีพประจำผมก็จะเป็นขายน้ำมั่งอะไรมั่งบางทีไม่มีส้มโอผมก็ไปขายน้ำขายอะไร อันนี้จะเป็นถั่วปลูกทิ้งไว้ ระบบน้ำหยดนะครับ ถั่วผมอะ จะเป็นไอ้ข้างล่างจะเป็นพลาสติกคลุมนะครับ แล้วก็จะมีระบบน้ำหยดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่เห็นไหมฮะถั่ว อันนี้ไม่ได้ฉีดยานะครับ เป็นระบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ฉีดยุกฉีดยาเลยหรอก แล้วก็ปลูกแบบธรรมชาติของเราไป ถามแต่อย่าไปปลูกซ้ำที่เดิมนะครับ ชุดหน้าเราจะมาลงถั่วอีกไม่ได้นะ แมงมันจะจำนะครับ พวกศัตรูของถั่วเนี่ยมันจะจำ ถ้าเกิดชุดหน้าเรามาปลูกถั่วซ้ำที่เดิมมันทำให้ เป็นโรคเป็นเชื้อรามั่งเป็นอะไรมั่งนะ ชุดหน้าเราต้องเปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นละ อาจจะเป็น บวบก็ได้ หรือจะเป็นอะไรก็ได้อย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นโซนของถั่วนะครับ นี่จะเป็นพืชลาย ประมาณถั่วนี่อายุสั้นนะครับ ประมาณ สองสาม เดือนก็ได้เกี่ยวได้เก็บนะครับ เดือนกว่าๆสองเดือนก็ได้เก็บแล้วถั่ว เดี๋ยวนี้โลหนึ่งประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทนะครับ แต่เราไม่ได้ขายเป็นโลครับ เราเก็บไปวางขายตลาดเราก็กำขายเอา ก็ได้เงินแล้วครับ เงินเนี่ยมันอยู่ในดินนะครับผม ระบบทำไร่ไม่รู้จน ก็คือเงินอยู่ในดินนะครับ เราขุดเงินขึ้นจากดินมานะครับ แค่เอาจอบลงดินปั๊บ หว่านเม็ดพืชลงไปรออีกหน่อย เดี๋ยวก็จะงอกเป็นเงินขึ้นมาให้เรานะ ต้องมีที่ขายด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีที่ขายเราปลูกอย่างเดียว เราไม่รู้เราจะไปขายที่ไหนเงี้ย เราก็ต้องไปพึ่งพ่อค้าคนกลางอยู่ดีนะ พอเวลาราคาสินค้าเราตกต่ำเงี้ย มัน มันถูกลงเงี้ย มันก็ทำให้เราขายได้ราคาที่ถูกลง มันก็กดเราอยู่ดีแหละ คน คนกลางนะ พ่อค้าคนกลางเนาะ ส้มโอนะครับ อันนี้ผมไม่มีเวลาดูแลเท่าไหร่นะ บางทีก็มี หญ้าขึ้นมั่ง ตำลึงขึ้นมั่ง อะไรขึ้นมั่ง ตำลึงก็ยังขายได้นะครับ ถ้าเรามีที่ขาย เนี่ย ตำลึงเรายังเด็ดยอดขายได้เลยนะ กำละห้าบาท สิบบาท เงินทั้งนั้นนะครับ ที่อยู่ในดินเงินทั้งนั้น อันนี้ก็จะเป็น กล้วยปลูกเสริมไป อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกร กับ ในธรรมชาติมันดูแลตัวมันเอง จะมีมะละกอบ้างอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมฝาก พี่ๆน้องๆลุงป้านาอานะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่า ผู้ติดตามผมไม่เพิ่มเลยนะครับ คลิปผมเป็นคลิปแบบไม่อยากตัดต่ออะไรนะครับ ผมตัดต่อไม่เป็น ผมคนบ้านนอกนะ ต่อให้อายุยังน้อย ยังไม่ถึงสี่สิบ แต่ผมก็ยัง ไม่ค่อยทันสมัยเรื่องเทคโนโลยีแล้วครับ ส่วนมากก็หมกอยู่แต่กับ ไร่กับสวนมั่งอะไรมั่ง ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อุตส่าห์เข้ามาชมนะไอคลิปบ้านๆอย่างนี้คลิปบ้านนอกอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็มีแค่เท่านี้นะครับ นี่เป็นระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ ท่อเราจะอยู่ใต้ดินนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาพูดเรื่อง การวางระบบท่อสปริงเกอร์เนาะว่าวางยังไงนะครับ คอมเมนต์มาถามได้นะครับสวัสดีครับ